ต่อไปนะครับเราจะทำการวาดรูปโลโก้สุดท้ายนะครับ ก็คือโลโก้นกนะครับ เราก็ลบโลโก้ layer โลโก้นี้ออกนะครับ ลบ layer pic ออกนะครับ layer name เนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็น bird นะครับ bird นะครับ แล้วเราก็ล็อก layer name นะครับ ขึ้น layer ใหม่นะครับ ใส่คำว่า pic นะครับ แล้วก็ดึงไฟล์มานะครับ ไฟล์ place นะครับ โลโก้ที่ 3 นะครับ bird คลิก place นะครับ แล้วก็ปรับขนาดให้เหมาะสมนะครับ กด shift กด alternate ด้วยนะครับ แล้ว กด ขนาดให้มันใหญ่พอสมควรนะครับ เพราะว่าพื้นที่เรามีเยอะนะครับเอาละต่อมา เมื่อเราพอใจกับขนาดและตำแหน่งแล้วนะครับ ล็อก layer pic นะครับผม ขึ้น layer ใหม่นะครับ ตั้งชื่อ layer ว่าโลโก้ หลังจากนั้นนะครับ เราลองดูนะครับว่า โลโก้นี้นะครับประกอบด้วยวัตถุอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วในสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะโดนตัดออกไป เป็นนิ้วนะครับ เป็นรูปมือนะครับ แล้วอีกสี่เหลี่ยมหนึ่งนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมสีดำนะครับ แล้วก็ถูกตัดออกไปนะครับ เจาะให้เป็นรูปนกนะครับ โบโบนะครับ แสดงว่า เราต้องประกอบด้วยพื้นฐานคือสี่เหลี่ยมใหญ่อันที่ 1 สี่เหลี่ยมใหญ่อันที่2นะครับ ครูว่าเราทำอันที่ง่ายก่อนแล้วกันนะครับ อันแรกเนี่ยครูว่าง่ายสุดนะครับ ก็คือสี่เหลี่ยมอันใหญ่นี้นะครับ เวลาเราปรับ เวลาเราวาดรูปนะครับ บางทีเราอาจจะต้องทำให้เป็น stroke สีดำนะครับ แต่ว่า fill เนี่ยเป็นใสๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้เห็น นะครับอ่ะคลิกที่มุมนะครับ 1 2 3 4 แล้วคลิกไปตามมุมเรื่อยๆนะครับผม คลิกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คลิกนะครับตามมุมนะครับ มันจะต้องไม่ค่อยตรงนะครับ เพราะว่า ต้นแบบเนี่ยมันไม่ตรงนะครับ เป็นค่อนข้าง freehand นะครับ ดูเป็นงานศิลปะ handmade นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ คลิกปิดรูปนะครับ ด้วยอ่ะ ตอนนี้นะครับเราก็ได้รูปมือแล้วนะครับ รูปมือกับกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เราปรับนะครับให้เป็นสีส้มนะครับ สีออกน้ำตาลส้มๆนะครับ คลิกโอเคนะครับ stroke นะครับ ปรับให้เป็นใสนะครับ ลองดูนะครับว่าใกล้เคียงอย่างโอเค สวยงามนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราวาดรูปนกนะครับ วาดรูปนก ก่อนวาดรูปนกขอโทษนะครับ วาดสี่เหลี่ยมก่อนนะ วาดสี่เหลี่ยม วาดสี่เหลี่ยมนะครับ ใช้ Pen Tool อีกแล้วนะครับ Pen Tool 1 2 3 4 5 นะครับ วาดรูปสี่เหลี่ยมแต่ต้องคลิก 5 จุดนะครับ แล้ว Fill นะครับ ก็ให้ทำเป็นสีดำนะครับ เพราะว่าในโลโก้ของเราเนี่ยเป็นสีดำนะครับ โลโก้ต้นฉบับเป็นสีดำ จากนั้นนะครับผม ให้เราทำตัว transparent ของรูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ให้ใสๆ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดมันเป็นสีถ้าเกิดมันทึบเนี่ย เราจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ ไปที่ Windows นะครับ แล้วก็ Transparency นะครับ แล้วก็ปรับ Opacity นะครับ ให้เป็นเหลือแค่ประมาณ 20 นะครับ เพราะเราจะได้เห็นนกที่อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ เราล็อกวัตถุนี้ไว้นะครับ เพราะว่า มันจะได้ไม่ขยับเขยื้อนอีกนะครับ ไปที่เลือกวัตถุก่อนนะครับ ไปที่ Object Lock Selection นะครับ ตอนนี้เราก็จะเลือกวัตถุนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า มันถูกล็อกไปนะครับ ซึ่งดีนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่ล็อกเนี่ย มันจะขยับไปขยับมาทุกครั้งเลยตอนที่เราเลือกรูปนกนะครับ เวลาเราเลือกรูปนกนะครับ วาดรูปนกเนี่ย เราต้องวาด โดยใช้ปากกาก่อนนะครับ แล้ววาดจาก เส้นตรงก่อนนะครับ เวลาเราจุด ปากกานะครับ ให้จุดบริเวณ ยอดของมุมนะครับ หรือยอดของเส้นโค้งนะครับผม แล้วเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะตัดนะครับ เราต้องวาดรูปนกเนี่ยตรงปลายปีกเนี่ยให้มันเลยออกมาจากวัตถุสี่เหลี่ยมนะครับ ให้มันเลยออกมานะครับ แล้วก็วาดตรงบริเวณจุด โค้งของมุมนะครับผม จุดสูงสุดของมุมนะครับ แต่ละมุมนะครับ ตรงมุมตรงจุดยอดของโค้งนะครับผมเราต้องลองสังเกตดูนะครับว่าอะไรน่าจะเป็นจุดยอดของโค้งได้นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ อ่ะละ โอ้นกเริ่มมองไม่เห็นนะครับ เราปรับ opacity ลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็วาดต่อไปนะครับ จุดยอดของโค้งนะครับ จริงๆเราต้องจุดให้น้อยที่สุดนะครับ แล้วมันจะสวยนะครับในภายหลังและจะจัดการง่ายนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้เองแค่ไม่กี่จุดนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น ปากกาเป็น convert anchor point นะครับ to นะครับ แล้วเราก็ปรับ มุมต่างๆ ถ้าเกิดว่าเราคลิกไม่โดนจุดนะ มันจะฟ้องนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยมันจะฟ้อง ต้องคลิกให้มันโดนจุดนะครับ แล้วก็ปรับนะครับ ให้มันโค้งๆนะครับ ถ้าด้านนี้มันเกินมาเราย่อกลับไปนะครับ ย่อกลับไป ครับ ถ้าเกิดจะให้เป็นเส้นโค้งเนี่ยแขนทางด้านซ้ายกับด้านขวามันต้องขนานกันนะครับ ปรับทีละมุมทีละมุมนะครับ เอาละ ปรับให้มันขนานกันนะครับผมทางด้านนี้สูง เยอะไปนะครับก็ ย่อกลับมานะครับแต่อย่าลืมนะครับ แขนด้านนี้กับแขนบนกับแขนล่างมันต้องขนานกันมันจะได้ออกเป็นเส้นโค้งนะครับ แล้วก็ขนานกันทางด้านนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้มีหลายจุดเนี่ยจะทำให้เราเกิดปัญหานะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราพอจัดการได้นะครับ จะสังเกตว่าถ้าเกิดยิ่งหลายจุดเนี่ยเราต้องยิ่งปรับหลายครั้งแล้วเส้นบางทีมันก็จะไม่ค่อยโค้งนะครับ ลองดูซิว่านกเราใกล้เคียงหรือยังลองทำเป็นสีขาวนะครับ ก็ค่อนข้างใกล้เคียงแล้วนะครับ แล้วเราก็ รู้สึกว่าจุดมันเยอะไปนะครับตรงบริเวณปีกด้านซ้ายของนกนะครับเราสามารถลบจุดได้นะครับด้วยการกด delete anchor point tool นะครับ คลิกนะครับ ลบจุดนะครับแต่ต้องคลิกให้โดนจุดนะครับ ลบไป2จุดนะครับแล้วก็ปรับแขนนะครับ การปรับแขนใช้ convert anchor point นะครับ เห็นไหมครับถ้าเกิดมันจุดน้อยเนี่ยเราสามารถจะทำให้เส้นโค้งได้สวยกว่าเดิมนะครับ แล้วต่อไปนะครับ ก็ให้ ไปที่ Object Unlock All นะครับเพราะว่าตอนนี้เราต้องการที่จะเลือกวัตถุที่เป็นสี่เหลี่ยมนี้นะครับ เราเลือก2วัตถุนะครับคือสี่เหลี่ยมและนกนะครับสี่เหลี่ยมและนกแล้วไปที่ Pathfinder นะครับ Pathfinder พอ Pathfinder นะครับเราต้องการที่จะตัด เช่นบริเวณส่วน ปลายปีกทั้งสองด้านนะครับแล้วต้องการ เจาะ บริเวณนี้ให้มันเป็นโปร่งแสงโปร่งใสนะครับผม ไม่มีวัตถุนะครับเราก็ต้องไป เลือกวัตถุ2วัตถุนะครับอย่าลืมนะครับนกอยู่ข้างหน้าสี่เหลี่ยมอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ไปที่ Pathfinder Divide นะครับ Pathfinder Divide เสร็จปุ๊บนะครับคลิกขวา Ungroup นะครับแล้วก็เลือกวัตถุที่เราไม่ต้องการ แล้วกด delete แล้วกด delete นะครับแล้วก็กด delete นะครับลองดูสิครับว่าใกล้เคียงกับของจริงหรือยังนะครับ ใกล้เคียงนะครับผมเพียงแต่ว่า วัตถุนี้นะครับยังเป็นสีเทาอยู่นะครับทำไมถึงเป็นสีเทานะครับเพราะว่าเราปรับ opacity ไว้นะครับ เราก็เลือกนะครับ transparent ออกมานะครับจาก 20 นะครับเปลี่ยนให้กลายเป็น 100 เห็นไหมครับใกล้เคียงของจริงแล้วแต่ปัญหาก็มันอยู่อีกนิดนึงครับผมตรงที่ว่า สี่เหลี่ยมที่เป็นมือเนี่ยจะต้องอยู่ด้านหน้าส่วนสี่เหลี่ยมที่เป็นสีดำเนี่ยต้องอยู่ด้านหลังนะครับเราปรับได้ครับผม เลือกมือนะครับคลิกขวา arrange แล้วก็ bring to front นะครับเห็นไหมครับมันก็จะย้ายมาอยู่ด้านขวาแล้วอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเท่านี้แหละครับผมเสร็จแล้วครับโลโก้ Bird อย่าลืมเซฟไฟล์นะครับ